ส่วนอีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปบางคนบอกว่าไม่รู้จะไปไหนดีอยากไปกันเป็นครอบครัวไหม
อืม
ดีนะ
หรือว่าจะไปกันเป็นคู่จะไปกันเป็นกลุ่มเพื่อนก็ได้เหมือนกันเพราะว่าดิฉันอยากจะแนะนำให้ไปสถานที่แห่งนี้ผาเป้าผาเป้าที่จังหวัดนครพนมก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะคะที่อยากจะเชิญชวนให้ไปเที่ยวกันเยอะๆเพราะว่าอากาศกำลังดีเลยทีเดียว ไปที่ผาเป้านะคะผาเป้าตั้งอยู่บนยอดเขาภูพานน้อยเขตอุทยานแห่งชาติภูผายลตำบลหนองบ่ออำเภอนาแกจังหวัดนครพนมค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ถือว่าเป็นอันซีนในจังหวัดนครพนมเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีวิวที่สวยงามมากแบบกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาแบบที่เห็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ
มองไปทางไหนนะคะก็เห็นแต่ธรรมชาติสวยงามเชื่อมทอดยาวไปถึง3จังหวัดด้วยกัน
เหรอ
โอ้
คุณดูนะคุณอยู่บนยอดดอยผาเป้าคุณจะเห็น3จังหวัดทั้งจังหวัดนครพนมจังหวัดสกลนครและมุกดาหาร
อืม อ๋
อืม
แล้วคุณดูท้องฟ้าโอ้โหสวยงามค่ะเป็นจุดชมวิวหน้าผาสูงที่สามารถชมพระอาทิตย์ตกดินในตอนเย็นแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าในตอนเช้าได้แบบ
อ
พาโนรามาเขาเรียกแบบนี้
อืม
โอ้สุดลูกหูลูกตาจริง
360 องศานะคะแล้วก็เป็นเส้นทางให้นักท่องเที่ยวได้ผจญภัยปีนเขาและศึกษาเส้นทางทางประวัติศาสตร์ด้วยนะเนื่องจากว่าแต่ก่อนนะคะที่นี่เคยเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มอดีตสหายหรือว่าสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์นั่นเอง
ค่ะ
ครับ
ทำให้ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยที่นี่ก็คือกลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมีประชาชนสนใจแล้วก็มาท่องเที่ยวกันเยอะมากางเต็นท์พักแรมแบบนี้ก็มีเหมือนกันมากันเยอะมากคุณอย่างที่บอกว่าคุณจะมากางเต็นท์ค้างแรมเป็นแบบครอบครัวก็ได้เป็นกลุ่มเพื่อนก็ได้นะคะ
ครับ
ทางอำเภอนาแกร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูผายลร่วมกับผู้นำชุมชนท้องถิ่นเขาเตรียมความพร้อมในการดูแลบริการประชาชนนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีแน่นอน
เออ
ใครที่สนใจอยากจะไปเที่ยวชมไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะแวะกันไปได้ที่ผาเป้าเขตอุทยานแห่งชาติภูผายลตำบลหนองบ่ออำเภอนาแกจังหวัดนครพนมถ้าคุณไปกางเต็นท์อยู่บนยอดผาเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณจะได้ตื่นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นและหลับไปพร้อมกับพระอาทิตย์ตกมันสวยงามมากจริงๆแล้วคุณจะได้มองเห็นวิวทิวทัศน์ของ3จังหวัด
โอ้โฮ อื้อฮือคุ้มเลย
นี่ สุดยอดนะคุณทางภาคอีสานแล้วก็แบบ
ค่ะ
เป็นผาที่เป็นอันซีนแห่งใหม่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวชมกันเยอะมากขึ้นเพราะว่าหลายๆคนก็เริ่มจะรู้จักแล้วแต่ว่าบางคนยังไม่รู้จัก
อืม
ดูรายการเราก็ได้รู้จักสถานที่อันซีนท่องเที่ยวใหม่ๆสวยๆอีกเยอะ
ใช
ครั่บ
ช่วงนี้ก็ไปเที่ยวกันได้ด้วยนะคะอากาศกำลังดีบรรยากาศก็ดีด้วยค่ะแล้วก็ไปหากินอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองแสนอร่อยกันด้วย
ค่ะ ถูก
ครับ
นะคะ
ต้อง